สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คน บ่พ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง กับตอนเช้าอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เดือนยังบ่ทันตกซ้ำ เฮากำลังสิลงเกี่ยวข้าวรอบที่สองเนาะ ให้มันแล้วซะพี่น้อง ฟ้าวเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเกี่ยวให้มันแล้ว เดี๋ยวพี่น้องหลายคู่หลายคนเม้นมาว่า พายุยังสิมาอีกเด้น้องสาวหล่าว่าซั่น วันที่เจ็ดบ่ พายุอีหยังอีกนะ พายุยังสิมาอีก แต่ฮู้พายุหยังดอกพี่น้องเอ้ย ให้มันมาโลด <laughs> ห้ามมันบ่ได้ดอก มันสิมาก็ได้ คือละเพิ่นน่ะกล้วยเอา น่ะ น่ะ บักป้อง มีแต่ว่ามันบ่สุก บ่สุก นี่แหละมันจนลง เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง เริ่มตามยามเช้าๆพี่น้อง
น่าสิเป็นรอบสุดท้ายเนาะเกี่ยวข้าวน่ะ แต่มื้อนี้จักสิแล้วหรือบ่
คันฝนบ่ตก
ฟ้าวพี่น้องเอ้ย สิขึ้นเฮือนอ้ายวันที่หก ซุมเฮาก็เร่งเกี่ยว อย่าให้มันแล้ว เพราะว่าสิไปขึ้นเฮือนอ้าย ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังเอิกกำลังใจให้ซุมเฮาเนาะ เกี่ยวข้าวก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวผู้เดียวมื้อนี้ เพิ่นหลายก็จักไปทางใด เอางัวควายออกแต่บ่เห็นซ้ำ สู้ๆพี่น้องอะ บอกเจ้าของ
เอาจอยมาเลยพี่น้อง
ไปเฮ้ย
นี่ เกี่ยวข้าวท่งสุดท้ายเออบ่แม่นท่งสุดท้าย
ตรงแล้ว
ยังสามท่งคือเก่าแต่ว่าอาจสิเป็นเทื่อสุดท้าย คันคนงานมาหลาย คันบ่มีคนงานก็ประมาณ สองสามมื้อถึงสิแล้ว
เฮ้ยจะต้องไปตั้งกล่อง ตัวแล้วมันสู้แดดเนาะ สบายดีจ้าจ่อย คือมาสวยแท้
นี่จะสบาย ค่ากูเฮา
ตะเวนยังบ่ขึ้นเนาะ
อืม
ยังสิบ่สวย
ค่ากูค่ากูมา เที่ยงคืน
กูมาเกี่ยวกลางคืน เอออี เดี๋ยวก็จะโตน่ะ
มาฆ่ากูแม่
ใส่
โอ้มีโตยังไง
ใส่ไปกบบ่
มาฆ่ากู
วันนี้ไปจากงานสาวจ่อย
สองงาน
สองงานผู้มือเดียวนะ
อืม
แล้วบ่งานที่สอง
นะโบนัสเท่าไหร่เฮ้ย
แล้วสองร้อยค่ะ
งานใหม่นี่ดิ
ฮะ สองร้อย
โอ้ได้สี่คือว่าเนี่ย
สี่ร้อย
ออกอีเวนต์สองงานโต
เมาเด้
ก็ควรได้เนาะเพราะว่าโดดงานเลยเนาะ
ข้า
เพราะว่า เพราะว่างานแรกนะเขาจ้างขาดอยู่แล้ว
ถ้ามันบ่แล้วก็หายร้อยหนึ่งค่ะเครื่องมือเขา ก็เลิกพากันมาค่ะ
หมอจนแล้ว
อืม
เดี๋ยวสองทงเฉย
ว่าจนหกสี่ห้าโมงบ่ทันได้เกิดเมื่อวาน มาให้มาเอามาให้เอามาสมาน่ะ
หายเดียวนี่เธอกระดับทางลุม
ฮะ เอามาใส่
วีมาหายเต้งนี่พี่
มามามาเปลี่ยนกัน
ไปบอก ไปบอกกันว่า รถสติ้งมาแล้วสิ
ยังอยู่นี่
เอามา
ลูกอีสานมาเลย
ถ้าจ่อยบ่ไปนำบ่เนาะ
ไป
เชฟ มาลงพี่
ไปแล้วกันชวนเรา ได้ยินบ่ กันชวนเราเราก็ไป
เฮ้ยจอย โอ้ยลูกยิงจะชวน
อย่าง
ไปเที่ยวบ่เฮ้ย
บ้าสักทีให้นี่
ฮะ
นี่
ยังไม่ค่อยยัง
เกี่ยวแล้วผมไม่ได้ซื้ออยู่บ้าพูด
เที่ยววันไหน
ฮะ
เก้าเอ็ด
มาซิโน
ปั่นก็เรียบร้อยเอาขึ้นเหล้าเรียบร้อย
มันเรียบร้อยแล้ว
ปั่นเรียบร้อย
ปั่นแล้วแล้ว
เขามาตากเอาบ่
เข่ามันขอบแล้ว ใช้แมงมันหน่อยลูก
มันเห็นค่าต้นเลยเนาะ
เฮ้ยจอย
มันมา
ขึ้นเพื่อนอ้ายบ่ไปบ่
เขาว่ามันมาอีแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
เอา
นะมันจะหอดใช้อีแล้วคน
คือบ่ไป
ไม่ใช่
นั่น
เซโน่ผู้ใดไปบ่
ใช่ครับ
อยู่เซโน
ไปคาสิโน
เอาเพื่อนอ้ายใหญ่ให้เด้
เฮือนลุงรัดเด้ อยู่สวรรค์ผู้บ่ไปบ่บ่ไปเที่ยวบ่
บ่ไปติจังหวะพาเอาเกี่ยวเข่าอย่าให้มันเละเอานี่
ไปปะ มา
ก็ลุงน่ะเด้สิไป
กระโดดนี่
ไปเลย
กระโดดในเฮือนนี่เด้
ตะกี้คือว่าบ่
ว่า
มันยังพังบ่ขาดเคย
ก็คือเขาบอกเราสิไป
อืมขึ้นเฮือนลุงนั่นแหละ วันศุกร์เขาจะ
ไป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 
ขอโทษทีพี่น้อง
ว่า ว่าให้เกียรติให้ดูให้หยอดมาทุก
อุ้ยจะจ่อยมาแต่ดึก ไปเที่ยวบ่บ่ได้ว่ามาเที่ยวทั้งนี้
ฮะ
เด้งถามโตไปเที่ยวบ่
เออ
เฮาถามนางว่าไปเที่ยวบ่พี่น้องบ่นางว่าสิเที่ยวทั้งนี้
ไปเที่ยวค่ะ
จะไปเที่ยวหรือไปยกอาหารเนี่ย
มาทำมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละยังว่าพาเอาเกี่ยวเขามันเหลียว มันนี่ก็วันจันทร์แหละ
ค่ะ
ยังอีกสี่มื้อยังอีกสามมื้อ
เก็บขาดพี่น้อง
เคยหลาไปแล้วเคยหลากับไปแล้ว
น้องสลาก็บ่ได้ไปคือกัน
ไปแล้วน้องสละ
โอ้ยเคยลาให้ไป
ฮะ
มึงไป
เมียไปก็ไป
เออ
เขาเอิ้นว่าอีหยัง
เขาเอิ้นว่าคนหักเมีย
เว้าดังๆ
เขาเอิ้นว่าคนหักเมีย
ได้ยินอยู่พี่น้อง กินข้าวกับหยังเคยวัน
ต้มเป็ดต้มไก่ ต้มไก่ใส่ซ่าพี่น้องเอ้ยคือเขาว่าเมื่อวานนี่
แซ่บบ่
น้ำหมูเลย
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บบ่
แซ่บอยู่นะทำมาเมาด้วยพี่น้อง
บ่มาบ่เฮ้ย หัวหน้ามันคือเมาอยู่
แม่ มาเมา แซ่บเชิญพี่น้องเอ้ย มันแซ่บกับใส่ซ่า น่ากินเลย
นัวขนาดบ่สาวจ่อย
เออ
ไม่ใช่เลย น้องขอจะเอาแมงมันมาก่อน
ใครแต่ต่อจากนี้ไปแล้วมันบ่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง
นับแต่มื้อนี้
อืม มีอยู่ก็บ่หลายใครแน่
เฮ้ยเก็บแมงมันมาด้วยอีกอย่าง
ว่าบ่
เอาจะไปให้อีแม่
เก็บแล้วเห็นเห็นผมเก็บแล้ว
เห็นกับเก็บเอ้ยกับแม่ท่วมนะได้
เมื่อในตาจะไปเกียร์เขาอีกน่าจะใช้ได้ค่ะ
ไปเนี่ยเคยจะไป
จากกลุ่มกลุ่มเขาเองนะ
เจ๊เสด็จกระจ้างบ่เป็น
เออ
อืม เจ๊เสด็จกระจ้างพี่น้อง ขออนุญาตขออนุญาตเก็บแมงมันแป๊บไปพี่น้อง ไปให้ทำเมีย
ตายแล้วมันเมื่อวานนี่
แกงน้อยก็ เกี่ยวข้าวก็เก็บแมงมัน
เป็นอาหารแลง
มาขัว บ่
อาหารเที่ยง
บ่ได้คอยกินหรอกมีแต่ มาขัวให้พ่อ เรากินแล้วนะ
กินแล้วข้าวบ่
กินกับข้าวหั่นแหละ แต่มีขัวแมงมันเพิ่นก็บ่กินดอกกบเก็บ คนมักอาหารแบบว่ามันๆหั้นนะ
มันก็ขัวแมงมัน
เป็นผัดเป็นทอดอีพ่อมักกิน
โอ้
กันลูกสาวกกมาบ้านเนาะ
นัวตลอด
ได้กินอาหารไทยแหละ เราเพิ่นมักกินแบบนั้นพี่น้องตาพอนะ อ้าวแบบ เผ็ดก็ บ่ค่อย
บ่ค่อยเฮ็ด
นะพี่น้อง
บ่รู้บ่อยากบ่ค่อยเฮ็ด
แซ่บอยู่กรุงเทพนะก็เฮ็ดกินเองอยู่เป็นพวกผัดพวกอิหยังนะ
แต่บ่ค่อยเฮ็ด
เฮ็ดตลอดหั้นแหละคุมื้อ
บ่ว่าเคยอยู่บ้านนี่
อยู่บ้านนี้ เครื่องมันบ่ครบเลยเฮ็ดบ่อยากเป็น ไอ้กี่หน่อยมาอยู่
นี่เด้เจ้ากระถาเอาลูกมาสาวจ่อย
หึมาแม่หัวเท้าข่อยบ่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิน เจ้าผีมาปลาหยาไว้ผัดไป เอาเร็ว
แม่นี่แล้วคนเพลงนี่
บ่เหม็นแพงเด้อเดี๋ยวนี้
น้าพี่น้า <coughs> น้าพี่บอกพี่น้อง
แล้วแต่ตอนเที่ยงเฮ้ยหน้าแม่มินี่
แม่ คนต้องเที่ยงพี่น้องกันแล้ว
ตัวได้คนอยู่
แล้วคนค่าขนาดนี้ค่ะ
เท่าไหร่นี้
เลยบริคนพี่น้องเอ้ย ถ้าไปแล้ว
รวยมามึงนะเหตุผลเขาก็ลงเละ
อีลาไปเมื่อหาลูกไปเมื่อ
เฮ้ยมึงดูอีจอย
มันได้ลูกหรือบ่สาวจ่อย
ได้แล้วสี่ตัวเขาเอาไปเลย
พวกอย่าง
งามงานได้มีคนที่อ่ะ
เธอน่ะอาจารย์ที่เอาน้ำเฮ้ยอันนี้มันมาเหม่งว่าสาว
งามงาม แต่แต่ก็เนี่ย พอไหลนี่ก็เลย ไปพี่น้อย
ก็ไหลนี้ไปทางใด
โอ้ หน้ามามี
ฮะตรงไหนอีกเหรอเรียกแต่มือน่ะ
นายเอื้อยเอื้อยรุ่นมันได้
อืม
เอื้อยแล้ว เล่นแล้วพี่น้อยมาพี่น้อย
หนูเอียงคู่นะ กำลังคุยนะ
ต้องผมมีหยังบ่
ถามแบบนี้
มีการลักตามเต้าอีก
อืม
ครับเอาเขาเรียกไหม เอียเออเออ ปวดเออ
สงสัยเมิดพายุแล้วพี่น้อง แจ้งมาหลายมือเลย
อย่าว่าเอานะ
คำคำมากับมือแต่ว่านี่บ่ตกเด้
คำคำมากมันมืดหางบ่ตกเนาะ
วานนี้บ่ตกมือก่อนนะมือนะตกตกบ่แห้ง
มือ มือตกมือก่อนนะตก
มือวานบ่ตกมื้อนี้สงสัยสิบ่มีมืดเลย มันมืดแล้วมันกายยามเลย กายยามฝนเลยไว้ตกเดือนหกเดือนเจ็ดปีหน้า
อย่างไรเดือนหกเดือนเจ็ดสิบ่มีผลเนาะ
อืมมันสิมืดก่อน
โอ้เขากับ
เป็นคนดีปะ
ลงนาเขาก่อนนะเถอะ
ลงหน้าไป
ช่วงมื้อเช้าเนาะไอ้น้ำบ้านได้อีจ่อย
ทัดของ
ฮะ
ลูกเอื้อย
ผู้สาวน้อยผู้มาเกี่ยวเขาเขาป้ามิ้นนะเด้
ผู้ใด
เกี่ยวเขาเขา
เอื้อลูกเอื้อย
หนูเอื้อยใส่
เอื้อยเกียลูกพ่อค่ะ
เออ ใช่แต่บ่มีหยาพี่น้อง รอบนี้นะใช่ไง งวดลงมือแรกสิ เลือกหยาแล้วอยู่สามมือ ขึ้นเด้อ
เตะ
อย่ามาผ่าเข่าคอยเด้อ
ขึ้นลูกป้าขึ้นป้าเพื่อไปหาลูกป้าไว้ ไปไว้
มันก็บอกห่วงลูกมันเลย
มาหู
ก็เราสิเผาลูกอยู่เพื่อน
พอลูกมันใหญ่ตัวได้ตับตับเพียงเตะดอกป๊อก ไปไว้ไปหาลูกป้าไว้ขละลูกป้าไปจับเออ
ออกมา
แค่จะหลักมันมันซ้อมก็ยัง สองโตน่ะ
หนักมากเลย
เฮ้ย ซ้อม
วันวันนี้ไปปั่นเสากันยังเฮ้ย
ฮะ
วัน
มันไป
ว่านนี่ได้
ฮะ
ไปบ้านนี่นะ
เออวานใส่
อยู่บ้านตั้งนั่นที่เขากันยัง ตอนเช้านั่น
ตอนเช้าก็ปิ้งไก่ต้มถั่ว
เปิดอาหารดีน้ำปีไก่มาแล้วเนาะ
และ และต้องเที่ยงที่คือขาเป็ดสองตัว เป็ดคือสามตัว เพราะว่ามัน สามตัว สามตัว
เอ้ยพ่อปะ นุ
อืม
ฮะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปหอยเมียนดีกว่า ได้จะกิน
อืมได้
นี่นี่งาน เอาทงก่อน
นาตัวนี้ยังสี่ไฮ่พี่น้อง หนึ่ง สอง และอยู่เทิงนี้ก็สอง เป็นสี่เนาะ จะได้ลุยเกี่ยวข้าวแบบเต็มที่แล้วพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ถ้ามักคลิปใดของช่องน้องสาวหล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี